ดวงรายเดือนตามราศี ประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราศีมังกร สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ การงาน งานของคุณจะเต็มไปด้วยความกดดันและความคาดหวังที่มากขึ้น งานหลายๆอย่างเริ่มจี้คุณเข้ามาเรื่อยๆ ในขณะที่ตัวคุณเองก็ยังไม่สามารถทำให้มันดีหรือเพิ่มมือตัวเองได้สักเท่าไหร่ นอกจากนี้ต้องระวังเรื่องของการถูกสั่งงานทางข้อความ ทางแชท สั่งงานเร็วๆ เรื่อยๆ จนอาจทำให้คำสั่งตกหล่น จนกลายเป็นความผิดของคุณได้ การเงิน ในเดือนนี้คุณจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ประกัน โรงพยาบาล หรือการรักษาคนในครอบครัวมากขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นอกจากนี้ต้องระวังรอบบิลจากบัตรเครดิต หรือก้อนหนี้ที่กำลังตามมา แต่ตัวคุณเองก็ยังคงบริหารจัดการได้ดีอยู่ แค่อาจมีความตึงเครียดขึ้นมาบ้าง ความรัก สำหรับคนโสด ในเดือนนี้คุณต้องระวังคนที่เจ้าชู้ มีเจ้าของแล้วเข้ามาหยอดมาทำดีด้วย ใส่ใจจนตัวคุณอาจแพ้การกระทำได้ แต่ของแบบนี้ต้องดูนานๆหน่อย ไม่อย่างนั้นอาจจะน้ำตาเช็ดหัวเขา ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในเดือนนี้คุณและคนรักจะต้องดูแลกันมากขึ้น คนรักของคุณอาจต้องการความช่วยเหลือจากคุณ สุขภาพ ชาวราศีมังกรให้ระวังเรื่องของความดัน การดื่มแอลกอฮอล์ที่มากจนเกินไปค่ะ ราศีกุม สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม การงาน คุณจะได้รับหน้าที่หรือคำสั่งใหม่ๆเข้ามาในเดือนนี้ รวมไปถึงอาจต้องมีการจัดตั้งหรือฟอร์มทีมใหม่ๆในการทำงาน แต่การทำงานในเดือนนี้ก็ไม่ได้ถือว่าง่ายนัก เพราะต้องเปลี่ยนการจัดการอะไรหลายๆอย่างด้วย นอกจากนี้เจ้านายหรือหัวหน้าอาจกดดันหรือเร่งผลงานจากคุณมากขึ้นด้วย การเงิน ในเดือนนี้คุณจะเริ่มเครียดและอยากใช้เงินมากขึ้น หลายๆอย่างที่ไม่เคยซื้อ คุณอาจจะเริ่มซื้อ เพราะต้องการระบาย นอกจากนี้ต้องระวังการให้คนอื่นยืมเงิน ช่วยเหลือคนอื่นเรื่องเงิน เพราะอาจมีปัญหายาวตามมาได้ด้วยเช่นกันค่ะ ความรัก ความรักของคนโสด ในเดือนนี้ คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนใหม่ๆ จากกลุ่มเพื่อน หรือคนรู้จักเข้ามา ซึ่งคนคนนั้นอาจเป็นสายเปย์ ไลฟ์สไตล์ค่อนข้างหรู ส่วนคนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้คุณและคนรักจะพยายามหาอะไรคลายเครียดกันมากขึ้น และยังรักเข้าใจกันดีอยู่ สุขภาพ ชาวราศีกุมภ์ให้ระวังการดื่มน้ำน้อย จะไม่ค่อยสดชื่นค่ะ ราศีมีน สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน การงาน งานของคุณในช่วงนี้จะต้องมีการแบ่งหรือเกลี่ยออกไปให้คนอื่นมากขึ้น เนื่องจากคุณรับที่มีต่อไปไม่ได้อีกแล้ว นอกจากนี้งานที่คุยหรือมีข้อตกลงกันมาสักพัก อาจถูกเจรจาหรือพักเอาไว้ก่อน ทำให้งานในช่วงนี้อาจจะไม่ได้เดินหน้าเท่าที่ควรค่ะ การเงิน การเงินของคุณอาจต้องวางแผนให้ดีมากขึ้น เนื่องจากเดือนนี้คุณอาจได้นำเงินเก่าๆออกมาใช้ หรือตัดสินใจนำเงินมาซื้อของที่เล็งเอาไว้สักพักแล้ว ส่วนรายรับนั้นยังคงมีเข้ามาเรื่อยๆอยู่ ในเดือนนี้ก็ยังไม่ถึงกับชักหน้าไม่ถึงหลังค่ะ ความรัก สำหรับคนโสด ในเดือนนี้ หากคุณยังมีคนคุยอยู่ ความสัมพันธ์อาจไม่ได้เดินหน้าเท่าที่ควร หลายๆอย่างยังคงอยู่ที่เดิม ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในเดือนนี้ต้องระวังในเรื่องของความเหนื่อยหน่าย ต่างคนต่างมีภาระเข้ามามาก ต้องคอยให้กำลังใจกันและกันนะคะ สุขภาพ สำหรับชาวราศีมีน สุขภาพยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงค่ะ ราศีเมษ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม การงาน ในเดือนนี้คุณจะมีปัญหาเรื่องงานเข้ามาจากหลายทาง มีปัญหาที่แก้แล้วก็ดันมีเรื่องใหม่เข้ามาเรื่อยๆ แต่ทุกอย่างจะเริ่มลงตัวในช่วงกลางเดือนไป เดือนนี้จึงต้องระวังเรื่องของการเซ็นสัญญาหรือไปตกปากรับคำใครเข้า เพราะมีเกณฑ์ที่จะผิดพลาดหรือทำให้เขาไม่ได้ จนส่งผลเสียตามมาค่อนข้างยาว การเงิน ในช่วงเดือนนี้ต้องระวังเรื่องปัญหาของเงินผ่อน การกู้ หรือรูดบัตรเครดิต คุณอาจหมุนเงินนำมาจ่ายได้ไม่ทัน ทำให้เกิดปัญหาช็อตตามมา นอกจากนี้คุณอาจได้ใช้เงินเก็บสำรองกระทันหัน ทำให้หมุนเงินติดขัดในช่วงปลายเดือนอีกด้วย ความรัก สำหรับคนโสด ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ได้เจอกับคนที่โสดไม่สนิท อาจเป็นคนที่มีครอบครัว หรือมีแฟนอยู่แล้ว แต่มีปัญหากันแล้วเข้ามาหาคุณ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนั้น ในเดือนนี้ต้องระวังปัญหาภายในครอบครัวให้มาก การใจร้อนจะทำให้หลายอย่างพังง่ายขึ้น สุขภาพ ชาวราศีเมษให้ระวังอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยอย่างกระทันหันได้ค่ะ ราศีพฤษภ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน การงาน งานของคุณจะไม่สามารถเดินด้วยตัวของมันเองได้ เว้นแต่ว่าคุณจะเป็นคนที่ทำการขับเคลื่อนมันคนเดียวเท่านั้น ในเดือนนี้คุณจะไม่สามารถหาใครมาทำงานแทนคุณได้ ฉะนั้นจะต้องอดทนเหนื่อยอยู่สักหน่อย นอกจากนี้หากคุณสมัครงานไปในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะถูกเรียกสัมภาษณ์ แต่ต้องระวังเรื่องการถูกกดเงินเดือนไว้ด้วยค่ะ การเงิน คุณยังคงมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะเกินตัว และหลายๆอย่างนั้นมาจากคุณเป็นส่วนใหญ่ ต้องพยายามลดละเลิกในหลายๆอย่าง รวมไปถึงเดือนนี้อาจมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับผู้หญิงอายุมากกว่าเข้ามาด้วย ส่วนรายรับนั้นยังไม่ได้มากไปกว่าเดิมสักเท่าไหร่ จึงต้องบริหารที่ดีค่ะ ความรัก สำหรับคนโสด ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ดูดี ตรงสเปคเข้ามา แต่เขาค่อนข้างเป็นคนที่เข้าถึงยาก ทำให้ความสัมพันธ์อาจไม่ได้ถูกพัฒนาสักเท่าไหร่ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้ต้องรับฟังกันทั้งสองฝ่าย เพราะจะมีฝ่ายหนึ่งที่เอาแต่ใจ จนทำให้อีกฝ่ายต้องเหนื่อย สุขภาพ ชาวราศีพฤษภยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงในเรื่องสุขภาพค่ะ ราศีเมถุน สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม การงาน ในเดือนนี้คุณต้องระวังงานที่คุยเอาไว้แล้วจะถูกแคนเซิล หรือไม่เป็นไปตามการตกลงตั้งแต่ครั้งแรก อาจทำให้ต้องตกลงกันใหม่หลายครั้งจนเหนื่อยใจ หรืออาจต้องปล่อยงานนี้ไปในที่สุด นอกจากนี้ต้องระวังงานที่ได้รับมาแล้ว แต่ต้องทำงานที่ไม่ตรงกับที่ตกลงไว้ในตอนแรก ทำให้คุณรู้สึกว่าได้ไม่คุ้มเสียอยู่ไม่น้อย การเงิน ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ได้จ่ายเงินก้อนไปกับสิ่งที่คุณพอใจ เพราะคุณจะเริ่มใช้เงินเพื่อคลายเครียดมากขึ้น นอกจากนี้ต้องระวังคนมายืมเงินแล้วผิดนัดไม่คืน หากยังไม่เดือดร้อน ขอให้ถือว่าทำบุญ เพราะหากให้บุญให้ทานในเดือนนี้ คุณก็มีเกณฑ์ได้รับผลตอบแทนกลับมาอีกในไม่ช้า ความรัก ความรักสำหรับคนโสด คุณมีเกณฑ์ได้เจอความรักจากทางไกล อาจเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศ หรือเป็นคนที่เข้ามาจากทางออนไลน์ได้ แต่ต้องดูเรื่องความจริงจังกันยาวๆ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในเดือนนี้ต้องระวังปัญหาเรื่องเงิน เข้ามาทำลายความสัมพันธ์ หากมีปัญหาควรร่วมกันหาทางออกค่ะ สุขภาพ ชาวราศีเมถุน ให้ระวังอาการเจ็บคอและแพ้อากาศ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน Wow Story ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ